ที่ปรึกษากฎหมายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะก็ระบุว่าไม่มีการตั้งค่าหัวนายสุเทพและนายถาวรเสนเนียมค่ะแล้วก็ต้องการให้ใช้การเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันโดยย้ำนะคะว่าผลกระทบจากเหตุชุมนุมสร้างผลเสียต่อเศรษฐกิจแล้ว 50,000 ล้านบาทค่ะ นายนพดล ปัทมะที่ปรึกษากฎหมายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้บ้านเมืองแตกแยกมากมีการใช้ความรุนแรงกับเด็กและผู้บริสุทธิ์ส่งผลให้จำนวนผู้ชุมนุมของกปปส.ลดลงเพราะเห็นว่าไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบเพราะส่วนมากอยากเห็นการเจรจากันแต่นายสุเทพเทือกสุบรรณไม่ยอมและทำทุกอย่างทั้งยึดสถานที่ราชการขัดขวางการเลือกตั้งไล่ล่านายกรัฐมนตรีคุกคามธุรกิจที่คิดว่าอยู่ในเครือตระกูลชินวัตรทั้งที่ไม่มีหุ้นอยู่แล้ว ทั้งนี้เพื่อให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองหวังให้มีนายกคนกลาง นายนพดลกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีที่ระบุว่าคนที่อยู่ต่างประเทศตั้งค่าหัวนายสุเทพและนายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.จำนวน200ล้านบาท และกรณีที่นางสาวมาริกาบุญมีตระกูลรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าพันตำรวจโททักษิณเป็นผู้บงการป่วนเมืองในขณะนี้ว่า ทั้งสองท่านพูดความเท็จเพราะพันตำรวจโททักษิณอยู่ต่างประเทศไม่ยุ่งกับการเมืองในประเทศไม่เคยตั้งค่าหัวใครอย่าโยนความผิดทุกอย่างให้ท่านควรยุติการใส่ร้ายป้ายสีด้วยความเท็จด้วยจินตนาการได้แล้ว นายนพดลกล่าวอีกนะคะว่าเห็นด้วยกับนายบันคีมูลเลขาธิการองค์การสหประชาชาติและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ที่ให้ทุกฝ่ายพูดคุยเพื่อหาทางออกให้กับประเทศเพราะยิ่งขัดแย้งมากขึ้นบ้านเมืองจะล่มสลายถ้าฝ่ายหนึ่งจะเอาแต่ชนะฝ่ายเดียวฝ่ายที่เป็นผู้แพ้คงไม่ยอมท้ายที่สุดจะกลับมาเอาคืนเป็นวงจรการแก้แค้นไปเรื่อยๆแต่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งไม่ใช่คู่ขัดแย้งกลับต้องมารับกรรมแทนเศรษฐกิจเสียหายไปแล้วเกือบ 500,000 ล้านบาท ดังนั้นอยากเห็นการแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติวิธีและยึดกฎหมายโดยเร็วที่สุด